ติดเชื้อที่ผิวหนัง แพ้น้ำลายยุงขาลาย ป้องกันดูแลรักษาอย่างไรดีค่ะในคนที่เป็นแพ้น้ำลายยุงนะคะ ก็คือเวลาโดนยุงรำคาญเพศเมียกัดนะคะ ก็จะมีผิวที่ไวต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนทั่วไปนะคะ เวลายุงกัดนะคะ ยุงก็จะปล่อยโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้เราเกิดอาการแพ้นะคะเวลาอาการแพ้นะคะ ผื่นก็จะเป็นตุ่มนูนแดงใหญ่นะคันมาก ยิ่งคันยิ่งเกายิ่งคันยิ่งเกานะคะ ก็จะทำให้มีผิวลอกแล้วก็มีการติดเชื้อแบคทีเรียตามมาได้นะคะ การวิธีการดูแลรักษาป้องกันนะคะ ก็คืออย่าให้ยุงกัด สวมเสื้อผ้าแขนยาวขายาวปิดมิดชิดนะคะ หรือถ้าหากว่ามีผื่นที่เกาแล้วก็เกิดเป็นแผลนะคะ เราก็ควรจะทายาหรือใช้ยากินฆ่าเชื้อนะกลุ่มสแตฟนะคะ นานประมาณ 10 วันนะคะ เพื่อให้ลดการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็มุ่งเน้นไปทำให้ผิวนี้แข็งแรงนะคะ โดยครีมที่ใช้ควรจะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยแพ้ต่อสิ่งแวดล้อมได้ง่ายอยู่แล้วนะคะเพื่อเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะ ก็อาจจะมีส่วนผสมของเซรามายทำให้ผิวชุ่มชื้น ปกป้องผิวให้แข็งแรง และยังสามารถป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน B5 มีสารสกัดต้น rapeseed นะคะ หรือว่าต้น allantoin นะคะ ก็จะช่วยลดอาการคันลดการอักเสบของผิวหนังได้ไม่ให้เราแคะแกะเกานะคะ ค่ะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดตัดเล็บให้สั้นเสมอนะคะ ค่ะ พบกันใหม่สาระดีๆ ฟังเข้าใจง่ายกับ Dr.Ning ค่ะ